แก้ว ความฝันของแม่สีนวลเลย แม่สีนวลน่ะอยากจะให้สิงแก้วนะบวชให้กับท่าน แล้วสิงแก้วก็ตั้งใจว่าพอบวชครบพรรษาแล้ว ก็จะเป็นทหารเจริญรอยตามพ่อ วันนี้จะไปหาเลไลก่อน เลไลน่ะเป็นแฟนสิงแก้วนัดกันไว้
บทบาทการแสดงของเทพบุตรสุดที่รัก
สุดที่รักขอฝากหัวใจ หญิงชายที่ได้เมตตา เรียนเชิญที่เดินทางมา
เบอร์ที่สอง
แฟนจ๋าฉันมีน้ำใจ ทุ่มเทเป็นบ่อน้ำใจ เหมือนทรายที่ได้บ่อซึม แฟนๆมาแน่นกันตรึม ไม่ลืมไม่ลืมครับแฟน
พบกับเทพบุตรสุดที่รักแล้ว ต้องได้พบกับนางเอกคู่ใจครับน้องนุชสุดที่รักเดี๋ยวได้พบ ตอนนี้ได้เป็นทหารหญิงพลรบของศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีครับพี่น้องแฟนที่เคารพ อีกหนึ่งความ